นั่งดีๆนั่งดีๆเงยขึ้นดีๆครูเบิ่งเนี่ยนักเรียนเป็นอีหยังมันหนักหัวมันจึงขึ้นนั่งก้มกูสู้กี่ซี บักอันเขมรน่ะแม่ บักโทนเงยหน้าขึ้นน่ะแม่มันเป็นหยัง ผ่าน กิจกรรมไปแต่ละเทื่อแล้วก็พากันโง่เข้ามา สู่การเรียน กิจกรรมแต่ละเทื่อตั้งต้น แนวใด คิดว่าอยากให้เป็นแนวใดตั้งใจให้เป็นแนวใด ผลสรุปมันเป็นแนวใด บัดแล้วแล้วบ่คือคิดไว้แม่นบ่ หรือมันคือคิดไว้ แต่ละกลุ่มแต่ละคนแต่ละ หน้าที่ สำรวจเจ้าของตรวจตาเจ้าของ ตั้งเป้าไว้แนวหนึ่ง แต่ว่าผลสุดท้ายออกมาเป็นแนวหนึ่ง ว่ามันสิคักสิเลิศสิหรู บาด จบแล้วบ่เป็นท่าคือคิดไว้ มันเป็นนำหยัง หามาปรับปรุงมา เปลี่ยนแปลงวิธีการมันบ่หรือมันเป็นวิธีมันขัดข้องอยู่หม้องใดนี่ล่ะเบิ่ง มันมีอิหยังขัดข้องเกิด error หม้องใดเกิด error หม้องใด มันบ่เป็นไปตามแผนนี่ล่ะ วางแผนมาดีๆตั้งเป้าไว้แล้วก็วางแผนใส่ คันบ่ มีเป้าบ่มีแผนก็บ่ไปคันมีแผนบ่มีเป้าก็บ่ บ่แม่นแผนแล้วนั่นมันมั่วแล้วมัน ออกมาก็เลย บ่ได้ตั้งใจจั่งซี้ก็มี อันนี้ก็เป็นการ สรุปโครงการสรุปผลงานเจ้าของแต่ละอย่างแต่ละนี่คือกัน อันนั้นชั่วสั้นๆอาทิตย์หนึ่งมื้อหนึ่ง คันชั่วยาวๆสิเฮ็ดจั่งใด วางแผนไว้ตั้งเป้าไว้แล้วก็วางแผนเฮ็ด วางแผนใส่แล้วก็ดำเนินการไป คอยกำกับดูแลมันควบคุมมันแล้วก็ ผลมันสรุปจบลงมา เป็นที่พอใจเป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้บ่จั่งซั้นน่ะ ชีวิตคนก็คือกัน การเรียนก็คือกันชีวิตก็คือกัน คันบ่มีเป้าหมายก็ไปเรื่อยๆลอยๆบักหอยลอยตามคาด หมู่พาไปไสก็ไป จะขาดก็ขาดจากมาก็มาโรงเรียนนี่อยู่เพราะมันม่อมมือไป นี่สิได้มีการจัดการกันอยู่เด้อซุม มันออกนอกลู่นอกทางหลายๆ คันบ่เว้าบ่ว่าอะไรมันสิเหลือง เอาจับไปฟังหมอลำนำกันเบิดซุคน ลำก่อน ว่าแต่ผู้ชายผู้หญิงมันสิเป็นจั่งใด สิได้มีมาตรการขึ้นไปอยู่ ขยับขึ้นไปจักหน่อย เพราะฉะนั้นมันสิพากันเหลือง มอต้นมอปลายเป็นไปเบิด ให้มันเป็นแต่ทางอื่นเนี่ย เป็นเป็นโรงเรียนเฮา ซั่วสิจบนี่ แต่ละปีนี่ได้กันหลายครูว่าซั่น ผอ.โรงเรียนหนึ่งมาเว้าสู่ฟังอยู่อั่น ทางโพไซพู้น จักสิเฮ็ดแนวใดบ่มีแนวสิเว้า อันนี้เฮามันน้อยมันก็สิบ่ปานใดดอกติ มันได้ก็สิบ่หลายครูดอกว่าซิ พวกห้ามใจบ่อยู่ หักห้ามใจบ่อยู่ สิ่งสุขก่อนห้าม มันสิได้เว้ากันอยู่ แนวบ่มีประโยชน์นี่พากันเฮ็ดดี แนวดีมีประโยชน์นี่บ่อยากเฮ็ด แนวมันทุกข์มันหยังแนวห้ามแนวว่ามันบ่ดีบ่งามนี่พากันห่าวใส่ฮึบฮึบ คือตีกลองใส่นี่ติ เบิ่งตัว มาอยู่หม้องใดก็ได้เกิดเป็นคนมาต้องสร้างตนให้มีประโยชน์ เฮ็ดให้มีประโยชน์ ประโยชน์ที่หนึ่งก็ประโยชน์เจ้าของ ประโยชน์ตน ประโยชน์เจ้าของตอนนี้ก็คือการเรียนการศึกษาการเพิ่มพูนความรู้ หน้าที่เฮาเป็นคนดีของ ครอบครัวของพ่อแม่ของโรงเรียน มันเกี่ยวของอยู่สองอย่าง มันก็เป็นสังคมหน่อยๆสังคมครอบครัวสังคมโรงเรียน สังคมในหมู่พวก ประโยชน์ตนแล้วก็ประโยชน์ท่านอันที่สอง รู้จักเสียสละเพื่อประโยชน์ของสังคมตัว สังคมครอบครัวครับสังคมโรงเรียนเป็นแนวใด แนวใดเป็นการเสียสละเป็นการ อุทิศตนสร้างจิตสาธารณะในครอบครัวคือช่วยเหลือพ่อแม่ ตั้งใจ เรียน เป็นหน้าที่ที่พ่อแม่ส่งให้มาเรียนก็ตั้งใจเรียนก็เฮ็ดช่วยเหลือพ่อแม่ไปทั้งอ้อมพ่อแม่ก็บ่ได้อุกอังนำ ไปรับจ้างหาเงินหาทองมา ส่งมาให้ลูกคือสิเรียนดีเนาะบัดได้แท้มัน เขียวอยู่เบิดมื้อเล่นแต่เป็ดหาผู้บ่าวอยู่หั่นเป็นตาอุกตาอังนำเนี่ย อันนี้ก็สร้างความทุกข์บ่เป็นประโยชน์ท่านแล้วเนี่ย ประโยชน์ท่านก็คือประโยชน์ผู้อื่น ก็เสียประโยชน์เจ้าของนำ แทนที่สิเรียนรู้นั่นนั่นนี่ก็บ่ได้เลย แอบอยู่หั่นหาไล่อยู่หั่นน่ะ เพียงใดน้อสิหลอกผู้บ่าวได้นะ เพียงใดน้อสิตั๋วผู้สาวได้อยู่หั่น อันเงินทองพ่อแม่ไปหาเงินมาลำบากทั้งทุกข์ทั้งยากจากบ้านจากช่องไปนี่บ่ได้ประโยชน์ละ ประโยชน์ท่าน มาฮอดโรงเรียนอีกก็เสียประโยชน์ของเจ้าของ มันเกี่ยวเนื่องกันประโยชน์เรื่องการเรียน โรงเรียนก็เสียเวลาไปซื่อๆจ้างครูจ้าง บุคลากรเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มาเพื่อบ่หน่อย จ้างรถจ้างเรือมาให้ แต่ก็บ่ได้ตั้งใจที่ว่าโรงเรียนจัดสรรหาให้แนวนั้นแนวนี้ ขาดประโยชน์ ของเจ้าของก็บ่พอก็มาขาดประโยชน์โรงเรียนอีก โรงเรียนอยากให้มีความรู้มี การพัฒนาตัวตนขึ้นไป ก็เสียลงไปมีแต่อ่อนแต่ด้อยลงไป ผู้ที่คือๆเนี่ยก็คอยถอยลงไป ไหลเสื่อมใส่กันไปเบิดม.สามนี่ก็ไหลเสื่อมใส่กันม.สี่ก็บ่ได้เด่นขึ้นมาแล้ว ตะกี้ขยันขยันมีนั่นมีนี่ ซุมื้อนี้ถอยใส่กันหาผู้เด่นบ่มีในม.สาม ม.สองเนี่ยบ่ต้องเว้า เพราะท่านมุดขึ้นมาอยู่ มันใครในแต่ม.หนึ่งมาเข้าใหม่ๆนี่แหละม.หนึ่ง ขึ้นม.สองมาสิเป็นคือกันบ่จัก สามสี่มา ห้านี่ก็ มิดจริงๆแหละเดี๋ยวนี้ หาผู้เด่นทางการเรียนบ่ค่อยพอแล้วหรือมันเด่นพร้อมกันบุ หรือบ่เด่นกว่ากันคือกงไม้มันใหญ่พร้อมกันนี่บ่ ปกติมันก็เด่นเป็นชั้นเป็นชั้นอยู่ซุมื้อนี้ว่าแม่นบ่หาหม้อง เด่น ประโยชน์ทั้งหลายก็ลดลงตัว มันด้อยมันด้อยลงนำกันให้มันเด่นขึ้นนำกันได้ติล่ะ เติมกันไปมันบ่ได้แข่งกันก็ให้มันพัฒนาตัวตนขึ้น แข่งกับเจ้าของเลยนะ เจ้าของบ่เคยรู้ให้แข่งกับเจ้าของอย่าไปแข่งกับผู้อื่น ผู้นั้นผู้นี้ได้เกียรติหลายได้นั่นได้นี่ คันอันเล็งใส่เขาหลายมันสิเป็นการอิจฉากัน แข่งกับเจ้าของนั่น ออกจากห้องมาครูสอนบ่ฮู้เรื่องบอกครูโลด ดึงแขนไว้โลดบ่ฮู้เรื่องในคาบนี่ว่าซั่น บอกครูยามนั้น ครูสิเลิกสิหนี ครูสอนบ่ฮู้เรื่องเลยว่าซั่นบอกโลด ให้ครูพัฒนาเจ้าของขึ้นตัวตนขึ้นวิธีการสอนขึ้นอีก คันสิงับไปแล้วไปเลยก็บ่แม่นเข้าใจ ครูก็เสียประโยชน์ครู ว่ามันสอนเด็กน้อยเข้าใจแล้วที่ไหนได้บ่ได้จักตัวจั่งซี้ นักเรียนก็เสียประโยชน์เสียเวลาไปชั่วโมงหนึ่ง นี่แหละเบิ่งเอาประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านเฮ็ดให้มีประโยชน์สร้างตัวให้มีประโยชน์ ทำตัวให้มีประโยชน์ คันบ่มีประโยชน์มันก็บ่มีค่า แนวมีประโยชน์มันจะมีค่าเกิดขึ้น คันว่าประโยชน์กับค่ากับเจ้าของนี่ล่ะไล่ค่าลงไป นี่ล่ะพากันเบิ่งเอา ตั้งหน้าตั้งตาเขา บกมาสู่การเรียนกัน สอนเข้าไปอีก เอาเข้าห้องบ้านเนี่ย